ในสัปดาห์นี้ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของวันวาเลนไทน์มานะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเรื่องของการค้าปลีกเองก็มีปัญหาหลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโครงสร้างภาษีนั่นเองครับ เรื่องนี้นายญนน์ โภคทรัพย์ประธานเจ้าที่บริหาร เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น และก็ยังเป็นประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเนี่ยบอกว่าเห็นด้วยนะฮะกับข้อเสนอของคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบัน หรือว่ากกร.ที่เสนอให้รัฐบาลเนี่ยไปทบทวนยกเว้นการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT นี่แหละครับสำหรับการซื้อสินค้าออนไลน์ที่ไม่เกิน 1,500 บาท เพื่อเป็นการสกัดสินค้าจีนราคาถูกที่เข้ามาทุ่มตลาดในประเทศไทย ผ่านการขายทางออนไลน์นะครับและก็อยากให้ทบทวนนโยบายและเงื่อนไขการใช้สิทธิประโยชน์ Free Trade Zone นะฮะเพื่อสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำด้านภาษีให้กับผู้ประกอบการค้าปลีกคนไทยนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม SME ไทยที่ตอนนี้ได้รับผลกระทบอย่างมาก พบว่า 2 ใน 3 นะครับของมูลค่าการค้าในโลกดิจิทัลหรือว่าโลกออนไลน์ทั้งหมดร่วมๆกว่าหลายแสนล้านบาทเนี่ยนะครับมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะทั้งนี้หากรัฐบาลเนี่ยไม่มีมาตรการใดแก้ปัญหาตรงนี้ก็จะมีโอกาสสูงนะครับจะทำให้อัตราการเติบโตค้าปลีกในปีนี้โตต่ำกว่าอัตราขยายตัวเศรษฐกิจประเทศไทยทั้งประเทศนะครับจากมูลค่าการค้าปลีกทั้งระบบตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ4ล้านล้านบาทซึ่งในช่วง10 ปีก่อนนั้นเนี่ยนะฮะวงการค้าปลีกเนี่ยโตกว่าการขยายตัวของเศรษฐกิจถึง2เท่าแต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วเช่นเดียวกันกับนายแสงชัยธีรกุลวานิชประธานสมาพันธ์ SME ไทยก็เสนอให้รัฐบาลเนี่ยไปทบทวนอัตราภาษีนำเข้า FTA รายกลุ่มสินค้าที่ประเทศไทยเสียเปรียบครับและบังคับใช้กฎหมายการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า VAT ภาษีธุรกิจกับการค้านักลงทุนจีนทั้งหมดหรือว่านอมินีที่ทำการค้าให้กับจีนที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ตามนะครับเพื่อปกป้องผู้ประกอบการสัญชาติไทยในประเทศไทยด้วยขณะที่นายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีการพูดคุยกับกรมศุลกากรกรมสรรพากรเพื่อทบทวนการยกเว้นภาษีนำเข้าสินค้าไม่เกิน 1,500 บาทครับหลังจากที่สินค้าจีนตอนนี้ทะลักเข้ามาตีตลาดค้าปลีกประเทศไทยจนเกิดกระแสเรียกร้องจากผู้ประกอบการในประเทศเนี่ยพิจารณาทบทวนประเด็นดังกล่าวได้แล้วนะครับ วันนี้